สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องตารักสะดุดเลิฟใน EP ที่ 3 และ 4 ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังสปอยกันเลยค่ะ นางเอกกลับมาทำงานตามปกติ เธอยังคงวิ่งวุ่นซื้อของให้ทุกคนในบริษัทจนรุ่นน้องทนดูไม่ได้ต้องเข้ามาช่วย ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินคุยกันก็เห็นรถคันหนึ่งมาจอด และมีพนักงานหลายคนมาต้อนรับ พอเห็นพระเอกลงมานางเอกก็รีบหลบหน้า หัวหน้ากล่าวขอบคุณที่พระเอกเลือกบริษัทนี้ให้เป็นตัวแทนของเขาและเชิญพระเอกเข้าด้านใน รุ่นน้องถามนางเอกว่ารู้จักเขาหรอ เธอก็รีบปฏิเสธ ทนายมินเข้ามาหัวหน้าจึงแนะนำพระเอกว่าเขาคือประธานอีกอนแห่งบริษัทเคมีจางอิน ทนายมินเห็นพระเอกก็ถึงกับตกใจ พระเอกหัวเราะและบอกว่าพอดีผมมีนัดขอตัวก่อนแล้วกันครับ แล้วผมจะเอาเรื่องที่คุณเสนอมาไปคิดดู พระเอกคิดได้ว่านางเอกเคยบอกว่าเธอทำงานที่เดียวกับทนายมิน จึงพยายามมองหา เขาเห็นผู้หญิงคนนึงเข้าลิฟต์ไปจึงรีบวิ่งไปดูแต่ก็ไม่ทัน ด้านย่าของพระเอกก็โดนตำหนิจากผู้อาวุโสที่พระเอกขอแต่งงานกับเซราแต่ก็ไม่สำเร็จ ผู้อาวุโสคนหนึ่งบอกว่าถ้าพระเอกแต่งงานไม่ได้ภายในปีนี้และยังไม่มีทายาทภายในปีหน้า เขาเกรงว่าพระเอกคงจะต้องถอนตัวจากบริษัท แล้วน้องชายกับแม่เลี้ยงก็เข้ามาอยู่ในบ้านพระเอก แต่ดูเหมือนว่าย่าของเขาจะไม่พอใจลูกสะใภ้คนนี้มากนัก ด้านนางเอกก็กำลังอ่านชุดคำถาม ทดสอบการตั้งครรภ์แต่พอตอบคำถามเสร็จ เธอก็ต้องตกใจและคิดว่าไม่จริงมันต้องผิดแน่ๆเลย ขณะที่นางเอกกำลังนั่งคิดอยู่ ทนายมินก็เข้ามาแล้วถามว่าทำไมตอนนี้คุณถึงชอบหลบหน้าเขา เธอบอกว่าเธอไม่ได้หลบ แล้วทนายมินก็ถามว่าทำไมคุณถึงไม่บอกว่าผู้ชายที่คาสิโนคือประธานบริษัทเคมีจางอิน และยังติดต่อกันอยู่หรือเปล่า นางเอกบอกว่าไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ตอนนั้นเราแค่อยู่ด้วยกันเฉยๆ ทนายมินจึงบอกว่าแม้จะบอกว่าเป็น one night stand หรออย่างคุณเนี่ยนะ แล้วทนายมินก็ขอให้นางเอกช่วยให้เขาได้เป็นทนายความของบริษัทพระเอก แต่นางเอกก็ปฏิเสธ ทนายมินเห็นนางเอกไม่ช่วยก็ต่อว่าหาว่านางเอกไปให้ท่าพระเอกเหลือเชื่อจริงๆ เขาอยากได้อะไรจากผู้หญิงธรรมดาธรรมดาแบบเธอนะ นางเอกโกรธจึงสะบัดมือออกแล้วทนายมินก็โกรธและว่าเธออยากตกงานหรือไง อยากให้ฉันบอกทุกคนไหมว่าเธออ่อยเขา ถ้าข่าวลือนี้หลุดออกไปเธอจบเห่แน่ๆ และแล้วก็มีชายคนหนึ่งมาจับมือทนายมินไว้และบอกว่าฉันเองก้อนไงท่าแท้ของนายนี่นะ เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วพระเอกก็หันไปบอกกับหัวหน้าว่า ผมจะจ้างให้คุณเป็นที่ปรึกษาการลงทุนที่จีน แต่ผมมีเงื่อนไขหนึ่งข้อคือไล่ไอ้ขยะนี่ออกจากบริษัทไปซะ แล้วเขาก็เรียกนางเอกคิมมียองไปกันเถอะ เธอขอบคุณที่เมื่อกี้เขาช่วยเธอไว้ พระเอกเลยบอกว่าปกติคุณปล่อยให้คนเอาเปรียบแบบนั้นหรอ นึกว่าคุณเปลี่ยนเป็นกาวตราช้างแล้วซะอีก พระเอกเห็นนางเอกจับท้องตลอดเลยถามว่าทำไมจับท้องตลอดเลยลงพุงหรอ แล้วเขาก็หัวเราะ นางเอกก็ยิ้มแล้วตอบว่าค่ะ ฉันลงพุงค่ะ รู้ได้ไงคะแหมมองขาดมากเลย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเด็กในท้องร้องเรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋านางเอกจับท้องแล้วบอกให้เงียบๆหน่อยอย่าเรียกเขาว่าพ่อ พระเอกเริ่มได้ยินเด็กในท้องเรียกว่าพ่อจึงลุกขึ้นเข้าไปถามว่าคุณไม่ได้ป่องปองใช่ไหม พอเขาเอามือจับท้องก็บอกว่าขยับด้วยในนี้มีเด็กใช่ไหมเขาถามด้วยความดีใจลูกผมใช่ไหมผมจะได้เป็นพ่อคนหรอนางเอกบอกว่าไม่ใช่แต่พระเอกก็บอกว่าคุณมียองต้องเก็บเด็กคนนี้ไว้นะครับแล้วก็บอกให้เรียกพ่อแต่พอพระเอกดีดนิ้วนางเอกก็ตื่นจากฝันขณะที่หนุ่มคนนึงกำลังเล่นซ่อนแอบกับเด็กๆเขาก็เข้ามาแอบที่ห้องเพื่อสารภาพบาปเขาได้ยินเสียงผู้หญิงคนนึงกำลังพูดว่าฉันขอสารภาพบาปนางเอกบอกว่าฉันคิดว่าฉันอาจจะท้องค่ะพูดตามตรงฉันกลัวนะคะกลัวที่จะมีลูกฉันกลัวคนอื่นและครอบครัวจะรู้เรื่องด้วยเขาก็เลยมาถามเธอไปว่าแล้วพ่อของเด็กรู้เรื่องไหมครับนางเอกตอบว่าไม่ค่ะเขามีผู้หญิงที่เขารักอยู่แล้วถ้าเขารู้เข้าเขาคงมีแต่เสียใจมันเป็นความบังเอิญฉันไม่อยากให้เขาลำบากใจเขาเลยบอกว่างั้นไปร้านขายยาซื้อที่ตรวจครรภ์ถ้าคุณท้องจริงคุณต้องบอกพ่อเด็กนะครับเขาเป็นพ่อเด็กเขามีสิทธิ์จะรับรู้และต้องรับผิดชอบต่อให้คุณไม่อยากก็ต้องไปคุยกับเขาแล้วเธอก็เดินออกไปแล้วนางเอกก็มาซื้อที่ตรวจครรภ์พอเธอตรวจเธอก็ท้องจริงๆด้านพระเอกก็โดนประธานพักส่งคลิปเหตุการณ์คืนนั้นมาให้แต่พวกเขาก็เบลอหน้าของนางเอกไว้ผู้ช่วยเห็นเขาก็ถึงกับตกใจเพราะยังไงผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ใช่เซราน้องชายพระเอกแอบเข้ามาดูคลิปที่พระเอกเปิดค้างไว้เขาเลยแอบบันทึกข้อมูลไว้พระเอกมาหาทนายและบอกให้เขาฟ้องคนพวกนั้นให้แต่ทนายก็บอกว่าชื่อเสียงของคุณอาจจะเสียหายหากคลิปหลุดออกไปและแนะนำให้พระเอกไปคุยกับคนที่ประท้วงที่เกาะก่อนนางเอกเมื่อรู้ว่าตัวเองตั้งท้องก็กลับบ้านมาเพื่อรับผิดกับแม่ขณะที่โทรบอกแม่ว่าเธอกำลังกลับบ้านเธอพยายามจะบอกแต่ก็ไม่กล้าเมื่อถึงบ้านแม่ก็ทำอาหารให้เธอกินเธอกินเยอะจนพี่ๆแปลกใจพี่สาวที่ท้องอยู่บอกว่านางเอกกินเยอะพอๆกับเธอที่ตั้งท้องอยู่นางเอกจึงถามว่าพี่แน่ใจได้ยังไงว่าตัวเองท้องใช้ที่ตรวจครรภ์หรอพี่สาวบอกว่าถ้าจะให้แน่ใจก็ต้องตรวจ2ครั้งเพราะตอนตรวจครั้งแรกผลออกมาไม่ท้องแต่ครั้งที่2ดันออกมาว่าท้องเฉยเลยพี่สาวถามว่าทำไมถึงถามเรื่องนี้นางเอกจึงบอกว่าเพื่อนถามมาด้านพระเอกกับผู้ช่วยก็กำลังนั่งเรือมาที่เกาะส่วนนางเอกก็ตรวจอีกครั้งเพื่อความแน่ใจแต่ผลที่ออกมาเธอก็ท้องอยู่ดีขณะที่นางเอกกำลังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแม่ของเธอก็เข้ามาและเห็นว่าเธอซ่อนอะไรอยู่เลยเข้าไปแย่งมาขณะที่แม่นางเอกสงสัยว่านี่มันคืออะไรกันบรรดาพี่ก็เข้ามาเมื่อเห็นผลตรวจขึ้นมา2ขีดก็บอกกับแม่ว่านางเอกท้องแล้วทุกคนก็หันมามองเธอเธอจึงโดนแม่ดุและถามว่าพ่อของเด็กเป็นใครแต่นางเอกก็บอกว่าเขาตายไปแล้วแต่พวกพี่สาวก็ถามถึงเรื่องที่เธอไปมาเก๊ามากับผู้ชายเขาต้องเป็นพ่อของเด็กแน่นอนนางเอกบอกว่าไม่ใช่คนนั้นเป็นคนที่ไม่รู้จักพี่สาวจึงถามว่าแสดงว่าเธอไปมี one night stand มาหรอแม่นางเอกก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรพี่สาวจึงบอกว่าพออยู่ด้วยกันทั้งคืนแต่ตอนเช้ามาก็บอกลาบ๊ายบายเหมือนคนแปลกหน้าแม่ต่อว่านางเอกพี่เขยก็เข้ามาได้ยินแล้วเข้าไปบอกว่าเขารู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ด้านพระเอกก็มาคุยกับทุกคนว่าครั้งนี้เขาจะมาเปิดใจคุยกับทุกคนและวันนี้เขาอยากไปกินอาหารที่ดังและอร่อยที่สุดของเกาะนี้และบอกว่าเขาชอบกินซัมบอนชีมากทุกคนจึงพาเขามาที่ร้านแม่ของนางเอกเพราะเธอทำอร่อยที่สุดแล้วก็บอกให้พระเอกเรียกเธอว่าแม่แม่ครับพระเอกก็พูดตามอย่างสนุกสนานขณะนั้นแม่นางเอกก็กำลังลากนางเอกออกมาแล้วเจอกับพระเอกพี่เขยจึงบอกว่าเขาคนนี้แหละแม่นางเอกโมโหเลยตีพระเอกเสียยกใหญ่พระเอกถามว่าตีผมทำไมครับแม่นางเอกเลยจะบอกความจริงแต่นางเอกขอเป็นคนบอกเองแล้วนางเอกก็บอกกับพระเอกว่าฉันท้องลูกของคุณอยู่ค่ะพระเอกถึงกับเป็นลมจับแม่นางเอกถามพระเอกว่าไหนๆนายก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วถ้างั้นครอบครัวนายก็ต้องรู้แล้วบอกให้พระเอกโทรหาที่บ้านตอนนี้เลยด้านย่าของพระเอกก็กำลังดูคลิปของพระเอกที่น้องชายเอามาและเปิดให้ดูย่าโกรธพระเอกมากแต่มีหนุ่มที่ชื่อดาเนียลบอกกับย่าว่าตอนนี้คุณย่าควรไปเจอทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก่อนดีกว่าพระเอกโทรมาหาย่าแต่ก็อ้ำอึ้งไม่กล้าบอกแม่นางเอกจึงแย่งโทรศัพท์มาและบอกเรื่องที่หลานชายของย่ามาทำลูกสาวเธอท้องย่ารู้เข้าก็ดีใจและบอกว่าจะรับผิดชอบเรื่องนี้แน่นอนและพรุ่งนี้ย่าจะไปที่นั่นตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแม่นางเอกพาพระเอกและนางเอกมานอนพักที่โรงงานและขังพวกเขาไว้ด้วยกันพระเอกโวยวายบอกให้เปิดประตูและบอกว่าป้ามาซ้อมผมซะยังดีกว่ามาขังผมไว้อย่างนี้ไม่ได้นางเอกบอกพระเอกว่าฉันขอโทษสำหรับทุกอย่างคุณต้องโดนฟาดเพราะฉันพระเอกจึงบอกว่าแม่ของเธอป่าเถื่อนมากเลยไม่เหมือนคุณเลยพระเอกพยายามหาทางออกไปแต่ก็ไม่สำเร็จเขาเลยนั่งคุยกันกับนางเอกและถามว่าทำไมไม่ยอมบอกเรื่องนี้เรื่องเด็กในท้องกับเขาทั้งที่คุณมีโอกาสบอกเธอจึงบอกว่าเธอไม่กล้าพระเอกเห็นขวดโหลที่เขียนว่าขวดโหลอธิษฐานจึงหยิบขึ้นมานางเอกพยายามแย่งคืนบอกว่าดูไม่ได้แต่พระเอกก็แย่งเอามาเปิดดูจนได้พระเอกเจอกระดาษที่เขียนว่าขอให้เพื่อนๆคืนของที่ยืมไปพระเอกจึงถามว่าทำไมไม่ทวงคืนตรงๆนางเอกจึงบอกว่าฉันรู้สึกผิดนะถ้าเขาทำมันหายแล้วเอามาคืนไม่ได้ล่ะพระเอกเห็นการ์ดใบสุดท้ายที่นางเอกเขียนถึงว่าพ่อของเธอเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุทางเรือตอนที่เธอยังเด็กอยู่พระเอกเห็นหน้านางเอกเศร้าเลยบอกว่าสงสัยคุณก็คล้ายๆกับผมผมก็เสียพ่อแม่เพราะอุบัติเหตุรถยนต์ตั้งแต่เด็กเหมือนกันนางเอกบอกพระเอกว่าไม่ต้องห่วงนะพรุ่งนี้ฉันจะไปโรงพยาบาลคุณมีผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยอยู่แล้วการเลี้ยงเด็กคนนี้ดูไม่น่าเป็นจริงได้เลยต่อให้ฉันจะเลี้ยงลูกคนเดียวสุดท้ายก็จะไปรบกวนการแต่งงานของคุณสองคนอยู่ดีเด็กคนนี้จะกลายเป็นภาระของคุณนางเอกร้องไห้และบอกว่าฉันไม่อยากให้เด็กคนนี้เกิดมาแล้วไม่มีใครต้องการค่ะพระเอกฟังดูก็รู้สึกเศร้าเลยขอโทษนางเอกและบอกว่าพรุ่งนี้ให้ผมไปโรงพยาบาลด้วยนะผมรับผิดชอบไม่ได้ก็จริงแต่ผมปล่อยให้ผู้หญิงเจอเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้พระเอกจัดที่นอนให้นางเอกและเอาเสื้อคลุมให้เธอขณะที่นอนอยู่นางเอกก็พูดว่าฉันว่ามันน่าทึ่งเหมือนกันนะคะเราเจอกันแค่4 ครั้งแต่ค้างคืนด้วยกัน2 คืนแล้วพระเอกจึงนึกถึงเหตุการณ์ตั้งแต่วันแรกที่เจอเธอแล้วแหวนร่วงจนถึงวันที่เขาได้นอนกับเธอหรือว่ามันเป็นเพราะโชคชะตาเขาตื่นมาก็เห็นโน้ตที่นางเอกเขียนไว้ว่าฉันไปโรงพยาบาลนะคะคุณไม่ต้องห่วงฉันจะเข้มแข็งค่ะพระเอกตกใจรีบวิ่งมาถามแม่นางเอกว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหนแล้วเอาโน้ตที่นางเอกเขียนไว้ให้ดูแล้วทุกคนก็รีบออกไป ทุกคนมาที่ท่าเรือก็ไม่พบนางเอกโทรไปก็ไม่รับสาย ขณะที่ทุกคนยืนรออยู่ประธานพักก็มาที่ท่าเรือ นางเอกมายืนอยู่ที่หน้าคลินิกสูตินรีเวชและบอกกับตัวเองว่าใช่ฉันตัดสินใจถูกแล้วขณะที่นางเอกกำลังบอกพยาบาลว่าเธอมาทำแท้งหนุ่มแดเนียลก็เข้ามาทักด้านพระเอกก็บอกให้ทุกคนแยกย้ายกันไปหานางเอกแดเนียลบอกให้นางเอกคิดดูใหม่ต่อไปเธออาจจะต้องเสียใจทีหลังแล้วมันจะย้อนกลับมาไม่ได้แล้วนางเอกจึงขอร้องให้เขาช่วยสวดภาวนาให้กับเธอหน่อยเขารับปากเธอและช่วยนางเอกสวดภาวนานางเอกบอกว่าได้โปรดส่งเด็กคนนี้ไปอยู่ในที่ดีๆด้วยนะคะขอโทษจริงๆที่ฉันปกป้องลูกตัวเองไว้ไม่ได้แล้วเธอก็ร้องไห้พระเอกวิ่งเข้ามาที่คลินิกแล้วถามหานางเอกกับพยาบาลพยาบาลบอกว่าเธอกำลังตรวจร่างกายอยู่ค่ะขณะที่หมอตรวจและพูดเรื่องของเด็กให้เธอฟังอยู่พระเอกก็เข้ามาหมอจึงถามว่าคุณเป็นใครพระเอกก็อ้ำอึ้งอยู่นานแล้วบอกว่าผมเป็นพ่อของเด็กครับและถามหมอว่านั่นเสียงอะไรครับหมอตอบว่าเสียงเต้นของหัวใจเด็กไงหมอให้นางเอกเซ็นยินยอมเธอเซ็นยินยอมโดยไม่ลังเลขณะที่เดินเข้ามาในห้องนางเอกก็รู้สึกกลัวด้านพระเอกก็เอาใบอัลตราซาวด์ของเด็กมาดูหลังจากดูได้ไม่นานพระเอกก็รีบวิ่งขึ้นไปหาเธอหมอบอกให้เธอทำตัวตามสบายขณะที่เธอกำลังเศร้าอยู่พระเอกก็มาเรียกและบอกให้เธอลุกขึ้นแล้วเข้าไปอุ้มเธอลงมาทำเอาหมอหัวเราะและพูดว่าได้ยินเสียงหัวใจเด็กเต้นแล้วตัดใจทำไม่ลงเลยละสิหลังจากที่ออกมานางเอกก็ถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อพระเอกตอบว่าผมยังไม่รู้แต่แบบนี้มันไม่ถูกต้องแม่นางเอกเห็นก็เข้ามาตีพระเอกจึงเข้ามาขวางไว้แม่ถามว่าลูกล่ะเกิดอะไรขึ้นกับลูกแกแล้วกระชากคอเสื้อพระเอกบอกว่าทำไมแกไม่ห้ามเป็นลูกผู้ชายจริงหรอขณะที่ทะเลาะกันอยู่ย่าก็วิ่งมาแล้วต่อว่าไอ้คนเลวทำไมถึงไม่ห้ามเธอไอ้คนใจดำแล้วเข้ามาตีพระเอกเป็นการใหญ่เขาจึงบอกให้ทุกคนฟังเขาก่อนเด็กน่ะปลอดภัยดีและบอกนางเอกกับทุกคนว่าผมจะเก็บเด็กคนนี้ไว้ครับย่าเข้ามาและชมว่านี่สิหลานฉันแม่นางเอกถามว่าแปลว่าคุณจะแต่งงานกับมียองหรอเขาบอกว่าผมแต่งงานกับเธอไม่ได้แค่บอกให้เธอเก็บเด็กเอาไว้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแม่นางเอกบอกว่าจะไม่แต่งแต่จะเก็บลูกไว้เนี่ยนะพอคลอดลูกแล้วจะทิ้งเธองั้นหรอฉันจะตัดงานแต่งนี้ให้ได้ขณะที่นางเอกกำลังปฏิเสธการแต่งงานเพราะเห็นว่าพระเอกไม่ได้รักเธอพี่เขยและพนักงานโรงงานสบู่ก็เข้ามาขอร้องหากเธอไม่แต่งงานพวกเขาก็จะต้องอดตายเพราะโรงงานกำลังจะถูกขายแม่นางเอกโมโหและบอกทุกคนว่านางเอกเป็นคนใจอ่อนอย่ามาขอร้องเธอแบบนี้พระเอกเห็นนางเอกเสียใจก็คิดไม่ตกถ้าแต่งงานไปก็ต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตแต่เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำนางเอกบอกกับแม่ว่าถึงเธอจะมีลูกกับเขาแต่การแต่งงานมันเป็นคนละเรื่องกันพี่สาวจึงบอกว่าเธอจะคลอดลูกเรายกให้เขาหรอแบบนั้นเธอจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีอดีตถ้าเธอเลี้ยงลูกเองคนเดียวเธอก็จะกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่นางเอกก็บอกว่าเธอไม่อยากบังคับเขาพระเอกเข้ามาบอกนางเอกว่าขอคุยด้วยหน่อยพระเอกถามว่าคุณไม่คิดอยากแต่งงานกับผมเลยหรอนางเอกตอบว่าคุณเป็นคนดีฉันรู้ว่าคุณต้องเป็นพ่อที่ดีแน่แต่คุณมีคนที่รักอยู่แล้วนี่คะฉันรู้ว่าคุณรักเธอมากฉันไม่อยากให้การแต่งงานทำให้คุณเสียใจ พระเอกบอกว่าตอนนี้ผมไม่มีค่าสำหรับเซราแล้ว ถึงผมจะรักเซราคนเดียวก็จริง แต่ผมไม่อาจรักคุณได้ แต่ผมสัญญาผมจะเป็นพ่อที่ดีของลูกเรา เรามาแต่งงานกันเถอะ นางเอกบอกว่าฉันก็อยากเป็นแม่ที่ดีของลูกเหมือนกันค่ะ แล้วงานแต่งของทั้งสองก็ถูกจัดขึ้น พระเอกโทรหาเซราเพื่อบอกว่าเขาทำผิดต่อเธอครั้งยิ่งใหญ่ แต่เขาก็ไม่ได้พูดทั้งหมดว่าเขากำลังจะแต่งงาน เพราะเซราต้องรีบขึ้นไปแสดง พระเอกเดินเข้ามาทุกคนก็ชมว่าเขาหล่อมาก นางเอกก็สวยไม่แพ้กัน พิธีกรถามนางเอกว่าเจ้าสาวคิมมียอง คุณจะยอมรับคุณอีกอนเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายและอยู่เคียงข้างกันไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์จนกว่าความตายจะแยกจากกันหรือไม่ นางเอกก็ตอบว่าค่ะ เจ้าบ่าวอีกอนจะขอสาบานเช่นเดียวกันหรือไม่ พระเอกตอบว่าครับ แต่ย่าของเขาก็บอกว่าเสียงเบาไปมั้ง พระเอกเลยตะโกนเสียงดังว่าครับทำเอาทุกคนหัวเราะชอบใจและปรบมือดีใจกับทั้งสองคน และแล้วก็ถึงเวลาแลกแหวน แม่ของนางเอกเอาแหวนมาให้บอกว่านี่เป็นแหวนของพ่อนางเอก และบอกให้เธอสวมให้พระเอก ด้านพระเอกก็เอาแหวนวงนั้นขึ้นมาทำเอานางเอกนึกถึงเหตุการณ์วันที่พระเอกบอกว่าเอาไปใส่นิ้วผู้หญิงคนอื่นถือเป็นโชคไม่ดี แล้วพระเอกก็สวมแหวนนั้นให้กับนางเอก เมื่อพิธีจบย่าก็บอกให้พระเอกนอนค้างที่นี่กับนางเอกก่อน แต่แม่นางเอกบอกว่าไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าคุณต้องดูแลบริษัทงานแต่งมันกระทันหันนะ แล้วแม่นางเอกก็บอกกับพระเอกว่ารู้นะว่าถ้าคุณดูแลลูกสาวฉันไม่ดี คราวหน้าจะไม่ใช่ท่อนไม้ แต่จะเป็นไม้เบสบอลแน่นอน พระเอกร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วบอกว่าเข้าใจครับ ย่าบอกนางเอกว่าให้พักอยู่กับแม่ 2-3 วันก่อน แล้วย่าจะเตรียมห้องใหม่ไว้ให้นะ พระเอกบอกนางเอกว่าผมไปก่อนนะ พี่เขยกับประธานพักมาขอบคุณที่พระเอกยอมให้เขาทุกคนทำงานต่อในโรงงานได้ พวกเขาจึงมอบของขวัญพิเศษให้และบอกว่ามันดีต่อช่วงล่าง และช้างน้อยของเขา และเจ้าสิ่งนี้แหละที่ทำให้เขาได้แต่งงานครั้งนี้ แล้วพระเอกก็กลับไปก่อน พระเอกกลับมาเมากับผู้ช่วย ผู้ช่วยบอกว่าเขาดีใจที่ท่านประธานได้ทั้งภรรยาและลูกมาด้วย เขามารับนางเอกเพราะพระเอกไม่ว่าง ด้านพระเอกก็มาหาหมอ เพราะตอนนี้เขาสติหลุดไปแล้วตั้งแต่รู้ว่าคืนนั้นไม่ใช่ความผิดของเขา แต่เป็นเพราะเขากินยากระตุ้นเข้าไป ซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย และเขาจะไม่ยอมให้อภัยเธอแน่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรรอติดตามใน EP 5 และ 6 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ